ได้ไม่ได้
สวัสดีค่ะ ดูรอยยิ้มหูยิ้มบานมาก ได้กินมังคุดแล้ว
ใช่ค่ะ
แม่หนู
มีคุณพี่
แม่
แม่หนู
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอ๊ะนี่อย่าคุยมาช่วยกันเงียบ
อ้าวโดนบ่น
นี่
น้าสาว
กำลัง กำลังถ่ายวิดีโออยู่ค่ะ
มา ดีใจได้กินมังคุดครั้งแรก หลังจากสี่ปีไม่ได้กินมังคุด ขอบคุณค่ะ
เลือกเลือกอย่าเฉย
มา มา อย่าเฉยจะสอนให้เลือกมังคุด มา มา บีบลูกบีบมานี่ มาข้างปลารสเนี่ย
บีบนิ่มใช้ได้
อ่ะ
นี่เมื่อเช้าผ่านมาตอน
ดิบีบแป๊บ บีบลึกๆอีอาบีบมันนิ่มนะ
ช่วงสายผ่านมาทีแล้ว แล้วกะว่า
อ่าบีบ
เดี๋ยวจะมาเอา
วันนี้หนูไม่กินข้าวเย็นค่ะ หนูจะกินมังคุด
อืม
บีบอะลูกท่านนิ่มนี่เห็นไหมแล้วเลือกลูกเล็กๆเลือกลูก
เช็คให้หนูหน่อยได้ไหมว่ามัน
ใช่ได้
ค้ำๆสิลูก เลือกลูกค้ำ
ครับครับสัญญานะ
นี่ไม่เป็นไรบอกเอานิ่มใช้ได้
ๆเออ
อันนี้สาม
ลูก
นิ่มอ่ะเออ
โลร้อยค่ะ
นิ่มใช้ได้หมด
อันนี้ลูกเก่า
อ้าวระวัง อย่าพังแคร่เขา
ผมรู้
อย่าดัน
แต่เนี่ยแต่เนี่ยรวมไปเดี๋ยวก็แบ่ง
มันคุดอะไรเนี่ยมันคุดใต้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่มันจาน
มังคุดใต้
โอ
จานตาย้ได้ยังไม่ออก
นี่นี่นี่
จานยังมีมังคุดอยู่เหรอ
อยากดูนะ
เนี่ยมันจะหมดแล้วพี่เขาบอก
นี่นี่ให้อยาก อีกรอบเองจะมาซื้อใหม่นะ
มา
หลายวัน
ก่อนกลับต้องซื้อก่อนกลับ
จ้ะ
น้องหวานแล้วลูกอะ
จ้าขอบคุณจ้ะแม่หนูต้องถือของอะนะ
มานี่มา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 ไปกินครับวางไว้ก่อนตรงนี้แหละ
อ่าขอบคุณจ้ะ
อย่าลืมหิ้วลืม
ยกไม่ไหวแล้วไม่รู้เกินไหม
อ่ะสองโล
อืมอันเนี้ยไม่รู้กี่โลนะ จะเอาให้เต็มถุงยิ่งไหมล่ะ
ทั้งหมดเนี่ย พอพอพอ
มะละกอฮะ
ก็ชอบกินมันกินไม่สะใจซื้อไปเยอะ
ถ้าลูกสามลูกรับ
ไหน
มันหายาก
แล้วก็
เนี่ยให้เลือกกันดีนะเนี่ย
โอ้ย
เอาไป
สงกรานต์มันมีให้เลือก
มันยังไม่งอมมันยังไม่งอมเลยนะ
เราต้องเป็นงอมก่อนถึงตากแห้งได้
เลือกเลย เออ
เอ้ย ไม่ไม่ อันนี้เป็นพลับหวาน มันตากแห้งไม่ได้ลูก
เอาถุงนั้นมันก็ได้เด็กมาที่ของบ้าน
กี่โลคะสามหรือสี่
โล
ทำไมล่ะ
เอาเอาให้เต็มสี่อะค่ะ
สี่โลสี่นะ
อ๋อ
สี่โลสี่แล้วใช่
อ่ะห้าโลเต็มไหมได้ไหมอะอีกเยอะไหม
ห้าโลก็ได้
ห้าโลได้ป่ะ อีกเยอะเลย
เออเลือกไปเลยลูก
เอาลูกสวยๆนี่ได้ไหมอ่ะขอให้เขาเลือกให้ดีกว่า สวยไม่สวยไม่ไรขอให้มันพอดีกินเนาะ
เอาของนักกาอยู่นี่เรียงแถวนี่เรียงแถวรถไม่อย่าไปนับของเขาไอ้ไก่มัน
นี่ของไก่
ของไก่
ของแม่นี่ของแม่หนึ่งสองสามสี่ห้า
แม่ไอ้ยาเยอะ
ค่ะ
แม่ ลำไยสามห้าสามโลร้อย
นับไปดูกัน ครึ่งโล
ครึ่งโลพอดีเป๊ะเลย
สามโลก็เจ็ดร้อย
ขอบคุณค่ะ
เอ้ย
สามโลครึ่งโลนะ
หกร้อยห้าสิบ สามโลหกร้อยห้าสิบเลย
ครึ่งโล
ครึ่งโล อ่ะเมื่อกี้จ่ายแล้วนะแม่ใช่ไหม
แม่ค้าใจดี แถมแล้วก็ ลดราคาให้ด้วยแอบเห็นเกินแม่ค้าหยิบเกินมา ลดราคาให้ด้วย หืม เกือบสี่ปีไม่ได้กินมังคุด ที่อิตาลีขายแพงมาก เอ่อหกลูกเกือบสี่ร้อยบาทอะที่อิตาลีตอนเนี้ย
เขาเก็บได้ทีละหน่อยละหน่อย
เย็นนี้ไม่กินข้าวอะ ชิมแล้วเป็นไงบ้างอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
เราได้กินมังคุดจันทร์แล้วนะใช่ป่ะ
ใช่
ก่อนมังคุดมังคุดใต้จะออก
ไอ้นั่นหกโลอะไรหก
บวกอันนี้ไป
หกร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบบวกสองร้อยห้าสิบแปดร้อยจ้ะ
ไปเดินตลาดกัน
แปดร้อยเองเหรอ
เก้าร้อยเก้าร้อย พอแล้วพอแล้ว
แต่เยอะมากนะถุงเมื่อกี้ไปตั้งเยอะแล้วไม่ใช่เหรอ
มันไหล กินได้ชุ่มใจไง ปากย่าด้วยเอาน้าเนี่ย
โอ้โหยกไปครึ่งแผงเลยเอามังคุด
ไม่ได้ไปซื้ออะไรอีกอ่ะ
เข้าตลาดสดจ้ะ
อะไร
อย่าปิดหัวหนู
เรื่องมาคุดมือ
ไม่รู้เองอ่ะ
ระวังรถนะ
อันนี้อร่อย
ไปกับป้ารถไป
อืม กิน
ต้องสั่งเขาไว้อ่ะพี่ใช่ไหม
ประจำ เออ
ต้องสั่ง
สั่งไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
จ้ะ
โอเคสิบไม้นะคะ
อ๋อแต่อันนี้คือของพวกเราใช่ไหมเตรียมใส่อ๋อแล้ว
ใช่ใช่
ร้อนๆเลย
พี่จิ๋มสิบไม้พอเปล่าเดี๋ยวเจี๊ยบโชกุนชอบ
สิบห้าไม้ นะ
ยี่สิบไม้
โอเคค่ะ
ยี่สิบไม้
ค่ะได้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวมา
โอเคเดี๋ยวมาเอานะจ๊ะ
ไม่ได้แกะกันแล้วสองคนนะใช่ไหม
ไอ้น้ำหวานไปไหน
ไปกับพี่รถไปดูแป้ง โอ้ยอยากเดินตลาดมานานมากแล้ว ที่นู่นไม่มีแบบนี้ พี่จิ๋มผักชีใบเลื่อยผักชีใบเลื่อย
นู่นนซื้อหมวยอ่ะ
ไป
รู้ว่าจะฉีดยาใช่ป่ะเออ
กะเพราที่บ้านกำลังงามคิดถึงกะเพราที่บ้านทิ้งมา
เอาแล้วผู้ใหญ่มาเมื่อไหร่เนี่ยมาเมื่อวาน
หนูมาเมื่อวานจ้ะ
หรออ๋ออ้าวห้าบาท
ค่ะ
กะเพราไปด้วยดีไหม
พี่พี่พี่
เด็ดเด็ดเด็ดจนหมดแล้วบาท
เอาไปเลย
สองสองเลยไหม
ไม่เดี๋ยวแม่หิ้วไปให้มันหนัก
ไม่ให้เหรอ
เออกระเป๋าลูกมันได้แค่ยี่สิบสามกิโล
เอาไปกินชั่วคราวก่อน
เออเดี๋ยวแม่หิ้วไปให้
เอาอะไรอีกไหม
หมดยัง
พอละ
เอายื่นให้คุณป้า อ่ะพี่จิ๋มพี่จิ๋มดึงตังใจ มานี่แม่ถือเอง
ถือให้ถือให้หนูไม่ทำอะไร
อยากช่วย
หนูไม่ทำอะไรเลยหนูไม่ซื้ออะไรแล้ว
อ่ะ
มา
เอามา อุ้ยทำไมคือคนเดียวล่ะ
ถ้าเขาอยาก
ช่วย
เออ
ถืออ่ะ
ถือช่วยถือ
สาวๆไงแรงดีปล่อยเขา
อ่ะแล้วครบยังเนี่ย
อ่ะ
เครื่องมันเนี่ย
ครบแล้ว
กุ้งแห้งอะไรอ่ะ
กุ้งแห้งเหลืออะไรคนนี้เหลืออะไรหมดแล้วนะ
ซื้อแล้ว นี่ไง กุ้งแห้งอย่างละสองถุงหมึกสองถุงหมึก
ปลาหมึกแห้งปลาหมึกแห้ง
แห้งหมู
แห้ง พอละ
อ่ะป่ะ
แค่นี้ใช่ไหมไม่ไม่ไม่ต้องเอาอะไรแล้วใช่ไหมไม่ได้ใส่อะไรแล้วใช่ไหมข้าวต้ม
ครบแล้วนะ เอาอะไรเปล่า ได้ทุเรียนมาให้ป๊าป๊าแล้วนี่แพ็คใหญ่แพ็คเล็กนี่ของลูกลูกจะกลับแล้ว น้ำหวานชอบกินนิ่มๆแม่ค้าน่ารักมากเจ้าประจำใช่ไหม
ก็เขาถือว่าจะนับเป็นเจ้าประจำ
ป้าจิ๋มพามาซื้อที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่เดินเดินผ่านไงแล้วก็ตอนนั้นคือเขาจะซื้อฝรั่งไปให้ยายเขาบอกให้ฟรีเพราะมัน
อ๋อ อ๋อโอ้
เลยซื้อทุเรียน
แม่ค้าใจดี คืออะไรอะร้านแกงรวม น่ากินจัง เท่าไหร่เขาบอกสามสิบห้า
เท่าไหร่คะ
อ้าวจ่ายลูก
สามสิบห้าสองอันก็หกสิบเจ็ดสิบ
อุ้ยบวกเลขตก
ก็ไม่เห็นเลย
นอกจากแม่ค้าเขาจะลดให้เรา
เออ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หยิบมาสองแพ็คหยิบไป ขนมร้านนี้อร่อยมากทำมานานมาก
เนี่ยไว้หลายวันก็ไม่เสียนะ
ใช่อร่อยมาก
แอบสิ
ขนมร้านนี้เขาขายดีมากๆด้วย
เอาอย่างเดียว
โอ้ย
เอาอย่างเดียวอ่ะ
พอไอหวานนะไอกุ๊กไก่อะไรไหม
เอาไหม
หนูขนมชั้นค่ะขนมชั้น
เอาขนมชั้นค่ะ
ขนมเนี่ยขนมอะไร
ขนมบัวบัวลอย
พี่จิ๋มหยิบตังค์ในกระเป๋า
ไม่ต้องนี่แหละ
นี่นี่
นี่นี่
หนูยังมี
อะไร
ยังเหลืออยู่ใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวต้องไปจ่ายค่าไส้กรอกอีก
ใจ
เออ
หนูหนู
ใส่แล้วไหนถุงหน่อย
หลังมันจะออก
ไม่ไปเอาสองอัน
ลืมลืม
ไม่มี
เข็มอันนึง
มีมีมี
อารมณ์อีกสองพอแล้ว
เออเออค่ะ เดี๋ยวไปไปไปแบ่ง ทั้งหมดกี่อันแล้ว
อร่อยจริงๆนะร้านนี้อร่อยมาก กลับบ้านแล้วได้ไอศครีมมาฝากพี่มิกด้วยอีก
เออรถมามีอย่างรถมี
ลองดักไหมอ้อยได้มั้งโลนึง
ได้เดี๋ยวดูเดี๋ยวหนูเป็นคนจัดกระเป๋าเองเดี๋ยวหนูจัดกระเป๋าเอง
โลนึงนะกิโลนึง เออ ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวอ้อยมัน
เฮ้ยครึ่งโลมีไม่กี่ลูกเดี๋ยวแม่จัดให้
โลนึงก็ได้ลูกนี่แบะๆอย่างนี้ เออ ไม่ต้องไปห่อเลยเนี่ยแบ
เอาไปโล
เดี๋ยว
แบไปเลย
นึงเลย
ไปให้ปู่กับย่ากินสักหน่อยก่อน
เออ เออ
ให้น้ำหวานถือไปไม่หนักหรอก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวชุดหลังมันมีอีกก็เอาไป
เอางั้นให้คุณน้าถือหมูไปก่อนหมูไปแช่เย็น
ใช่ ไปฉีดยามาปวดแขนไหมคะคุณจรูน
ไม่ปวดจ้า
<laughs> ลุงยู มีไส้กรอกอีสานนะค่อยกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะกิน
มันจะกินเงาะมันจะกินไอ้นี่ให้ลุงยูแกหน่อยดิ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อ้าวอร่อยมากอ้าวนี่เดี๋ยวให้ไปเลือกไปยาก
เดี๋ยวจะมาไว้กิน
เออ เออไก่หนุนถึงโน้นกินกันไป
เออลูกสวยเนี่ยอย่าไปซื้อมา
เย็บไป นะสักอย่าง
ลุงยูอร่อยไหมลุงยู
ซื้อมาลูกใหญ่
อร่อยแม่
อร่อย
นี่ก็หมดทาเลยถามไม่มี
แม่เชื่อไหมยุบไปครึ่งแผงน่ะมังคุดอ่ะ
นิดจังวะ
โชว์ไม่กินเหรอลูกหรือเบื่อแล้ว
แม่เอาไหม
ไม่เอาไม่เอา
มาลูก
กินกระท้อนเมื่อกี้ลูกนะแกงเปรี้ยวนะ
Questo?
ไม่ทุเรียนเหม็น
ก็ เอาเลยลูก จะกินกินเลย
ครับ
เอา
กินเลย
นี่คลุก เอา
ดูผมครับ
กินอย่างนี้ก็น้อย
ขอบคุณค่ะ
ไปด้วยกันนะ
ขอบคุณค่ะเอาช้อนก่อน
กินไปเลยพี่ไม่ถือหรอกหลอด
เอาเดี๋ยวกลัว เดี๋ยวเราไปเดินตลาดมาเดี๋ยวไปติดอะไรมา กลัวจะไปติดพี่ พี่ทำงานไม่ได้นะ
ไม่กลัว พี่ไม่กลัวเลย
Eh? อะไร
น้องก็ไม่กลัวเพราะน้องฉีดแล้ว
ถ้าเด็ก เด็กที่อยู่ทำงานแม่งเป็น
อะไร
อร่อยอร่อยชิม
No, ma ci, ma chi, ma
No, quello
ma che cos'è?
acqua
<laughs> Le zampette di pollo fritte.
quella acqua di cocco dentro cocco.
Ma, ma chi, ma chi, chi via?
มิกชอบนะ ตีนไก่
ชอบมากตีนไก่
หนูก็ชอบ
เอาเลยลูกอ่ะ
เฮ้ย อร่อยนะ
อร่อยไหมมันหวานมัน
เดี๋ยวหนูจะไปเอากระติไอติมข้าวโพดหนูมาก่อน ไส้กรอกอีสาน
อร่อย อืม
พริกด้วยหืม
อื ม
นี่กลับเรียนเล่นมานี่กันเลยเหรอ
อืมอร่อยมาก
รับกันทั้งคู่เลย อ๋ออยู่เรียนเดียวกัน
โห
อืม
ไม่เจี๊ยบ
อืมกำลังทานไส้กรอกเต็มปากแล้ว
พี่อร่อยไหม อร่อยไหมเจ้านี้
อร่อยจ้ะอืม อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวพี่กลับไปนะ ทำเอง พี่จะไปทำเอง
น้องกลับไปก็จะไปทำเองเหมือนกัน
พี่จะไปซื้อเครื่องทำไส้กรอก
อืม
ที่ทำเมืองไทยที่เป็นกระบอกมันฉีดน้ำอ่ะ
อืม
อืม
เนี่ยสั่งไว้เลย เพราะกว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ไม่รู้
เอาสั่งเลย
ใช่
สั่งเลย
ต้องสั่งเลย ของหนูมีแล้วนะที่บ้านที่เป็นกระบอกฉีดอะ
เขาไม่ขายอ่ะ
แล้ว มีดิ นี่ก็เป็นของที่น้ำหวานซื้อกลับนะคะ ของลูกเราให้เอาของเบาๆกลับ ก็เป็นพวกขนมแห้งๆทั้งหมดเลย ที่อิตาลีไม่มีขายนะคะ ของพวกนี้ขนมพวกนี้ นี่น้ำหวานชอบมากเลย ขนมโบราณสุดๆอ่ะอันนี้